ฮีโร่ฝั่งตัวเองนะ ทำให้เคลื่อนที่เร็วได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยในการแบบเดินขึ้นตัวนี้นะ โอ้ยล้างสวยฮิวอยู่ เกือบตายครับ นี่ไง เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Helen เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Helen ของผมเองนะ อ่า เกมนี้ก็มีแวน เม็ดม่วงนะครับ แล้วก็คีร่าเม็ดฟ้าด้วยนะ ก็น่าจะตึงน่าดูนะครับ เกมนี้นะ โอเค ก็เลี้ยงเลี้ยง carry ไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพราะว่า Helen เนี่ยมันต้องเล่นคู่กับ carry อยู่แล้วนะครับ เสีย first blood แล้วนะ โดนเวทป่านะครับ โอเคได้ไหม สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ่า ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันนะครับทุกคน สำหรับใครที่หาแนวทางการเล่น Helen เนี่ย ก็สามารถมาดูช่องผมได้นะครับ คือช่วงนี้สอน Helen รัวๆเลยนะ ว่าจะเป็น main Helen ครับ <laughs> น้องน่ารักนะ โอเค สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับโมเดลนะ หรือ skin นี้นะครับ โอเค เราก็น่าจะเล่นง่ายพอสมควรเลยนะ เพราะว่าแวนเวทก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ ทำให้ Helen เดินเกมได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ยิ่งมีตัว damage แรงๆอยู่กับตัวนะครับ ต้องเดินคู่กับเขานะ เราถึงจะมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนเล่นไม่ดีเนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวมันได้แค่ฮิวนะครับ อือหือ น่าจะตายครับ เอาละครับ ก็มาต่อกันเลยนะ ตัวมันพึ่งเพื่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่แค่ ฮิวนะครับ หรือ sup ใน teamfight นะครับ ไม่ค่อยมีบทบาทอะไรมากนะ นอกจากการประคองตัวบางๆนะครับ หรือประคองแนวหลังนั่นเองนะ ซี ซี ก็ไม่ได้จ๋ามากนะครับ พอป่วนๆได้นะสำหรับ skill สองนะครับ อ่า สายนี้ก็จะเป็นแบบเกมนี้ก็จะออกเป็นสายกึ่งๆนะครับ กึ่งเวทกึ่ง sup นะครับ ประมาณนี้นะ บิวไปทาง item ทางด้านลด cooldown นะครับ ส่วนพลังแฝงก็เอามาเป็น Exclusive Shield นะเกมนี้ จะได้เพิ่มความถึกให้ Helen นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ไปซ้อนเลนล่างแป๊บนึงนะครับ เขาจะตายนะ แวนเขาน่าจะยืนไหวอยู่นะครับ save ป่าไว้ก่อนนะ เดี๋ยวป่าโดนเลียหน้าโป๊กตายครับ โอเค บอดัมมา ออกไปเพื่อนคีล่า เราโซนให้อยู่นะครับ ไม่รู้คีล่าจะรอดไหมนะ น่าจะรอดครับ โอเค โอ้โดนงัด เอาเราไม่ลงครับแค่นี้ ฮิวไป ยิ่งออกพลังเวทนะครับ ยิ่งฮิวแรงนะครับ ตัวนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคครับ ก็ช่วยเพื่อนตีไปก่อนนะ ว่าจะพาเพื่อนไปเอา Dark Slayer ซะหน่อยนะครับช็อตนี้นะ รวมเลยเพื่อน แพนด้าเขาตายอยากได้ Dark อะ Dark แผ่นนี้ถือว่าเป็นแบบ Dark ที่คุ้มมากเลยนะ ได้ creep ถือปืนนะครับ ทำให้แบบเจาะป้อมได้เร็วขึ้นนะ แนะนำให้เอา Dark นักก่อนก็ได้นะครับ Dark ก็มีประโยชน์นะแผ่นนี้นะ มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ พยายามเก็บ Dark บ่อยๆนะครับ เป็นปัจจัยในการขึ้นบ้านสบายเลยทีเดียวนะ ยิ่งได้ป้อมเรายิ่งจะได้ตังค์นะครับ โอ้โห เพื่อนโดนตันว่ะ แย่แล้ว ตั้งฮิว โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ไหวอ่ะ ช่วยได้บอขาดเลือดแค่นิดเดียว ถอยก่อนนะครับช็อตนี้ผมน่าจะตายปะเนี่ย มีโล่รับหน่อยเพื่อน รับผมหน่อย สวย ยังรอดอยู่นะครับ ขอกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับ ก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ เมื่อกี้คือฝั่งเราหายไปสองตัวนะ ก็ถือว่าพลาดไปนะครับ เสียดาย เอ้า ฉีผักว่าว กลับไปเลนก่อนเพื่อน นี่ไง บอดัม บอดัม เอามาหน่อย สวยแวน โอเค แวนหกพันตายอย่างตึงนะครับ หกพันเกมนะคนนี้นะ เม็ดม่วงนะครับ หรือเป็นอดีตเม็ดส้มนั่นเองนะ โอเค เอามันได้ไหมนะเพื่อน ไม่ได้ปะเดี๋ยวพาอิกกี้ไปแก๊งบนก่อนนะครับ skill หนึ่งของ Helen เนี่ยสามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับพันธมิตรได้นะครับ หรือฮีโร่ฝั่งตัวเองนะ ทำให้เคลื่อนที่เร็วได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยในการแบบเดิน gank นะครับ ไม่รอด โอ้โห ป่าเราตายไม่เป็นไรครับ แลกมานะ ได้สองเสียหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มไหมนะ เสียป่าเราด้วยนะ อืม มีตัวดัก โอ้โห โซนบังๆให้เพื่อนก่อนครับ โอเค แวนดักฉีครับแวนดักฉีเดี๋ยวเรารอ save อิกกี้นะอิกกี้น่าจะโดนงัดนะครับ รอ save กลางๆนี่แหละน่าจะทันอยู่ โอ้โดนงัดฮิว บอดัมมันเอาไม่ตายหรอกครับ อ่ามีแค่ ulti ล็อกเป้าแต่ damage ไม่ถึงนะนายนะ โอเคครับฮิวให้เพื่อนแป๊บเดียวก็เต็มหลอดแล้วนะเห็นไหม ยิ่งมีเวทเยอะยิ่งฮิวแรงนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะขึ้นเป็นอาโกนี่นะครับ ได้เกาะแล้วก็ได้ลด cooldown แล้วก็ได้พลังเวทนะครับ แถมได้ฟื้นฟู mana อีกด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ฮิวให้แวนไปครับ พยายามเดินประชิด carry ตัวบางๆเรานะครับเดินติดๆกันเลยก็ได้นะตัวนี้นะมันต้องเล่นแบบเดินติดเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนออกจากวงเนี่ยคือแบบไร้ประโยชน์มากเลยนะ อ่า ถ้าเพื่อนอยู่ในวงเนี่ยในวงฮิวเราเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้มันจะแบบมันจะเล่นยากกับพวกที่เป็นฮีโร่ mobility เยอะนะครับเพราะว่ามันฮิวไม่ทันนะตัวเขาแบบวิ่งเร็วเกินนะครับ มันเหมาะกับพวกขาตายมากกว่านะ เพราะว่ามันฮิวได้ตลอดไงครับมันชิดประชิดกันอยู่แล้วนะ ถ้าแบบพวก assassin วิ่งเร็วๆเนี่ยมันฮิวไม่ทันหรอกครับ อ่าเลยเหมาะแก่การหยิบกับพวกขาตายนะครับหรือพวก skill อืดๆนั่นเองนะ พวกเดินช้าๆนั่นแหละครับประมาณนั้นนะ อย่างเช่นพวกยอนลาวิลคาเฟนี่ประมาณนี้นะครับ ฮิวฮิวไปครับเล่นกับอิกกี้ก็ได้นะอิกกี้ก็ขาตายนะครับแต่มันก็วิ่งเร็วนะอิกกี้เนี่ย skill สองมันวิ่งเร็วตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วิ่งโคตรเร็วอ่ะ โอ้ยแวนโซโล่ลาวิลหรือเปล่า เดี๋ยวเราขึ้นไปรับบนก่อนนะครับ นี่ไงโดน stun มาดิจะตีป้อมเหรอไม่ให้ตีหรอกอิกกี้รับสวยครับ มาใส่สูตรเพื่อนเปิด ulti heal ไว้แล้วไม่รู้กดไปทำไมนะ นี่ไงไม่โดนด้วยโอ้โอ้ มัน flick แล้วโอ้โหไม่ทันมันว่ะ ปล่อยมันไปนะครับเดี๋ยวเรากันกลางก่อนนะคะ นะครับรับอิกกี้ก่อนนะ ขึ้นเป็นชอยเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะเอามากันลิเลียนะครับ ชอยก็มีลด cooldown นะก็สามารถออกมากันได้นะครับถ้าเจอ mage poke หนักๆนะ ตัวนี้มันก็พึ่งแบบพึ่งของที่แบบเป็นป้องกันด้วยนะครับ ถ้าออกเป็นเวทก็เวทในเชิงป้องกันนะอาโกนี่ก็มีเกราะให้นะครับ อ่าเป็นกึ่งนะครับกึ่ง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  sup กึ่งเวทนะ จะได้รีเลือดแรงๆนะครับ มีของแค่นี้ก็รีเลือดแรงนะเห็นไหม อือหือนอนฟัง รอ save เพื่อนครับ เปิด ulti ให้มานี่ไง อิกกี้โยนเข้าไป รีเลือดให้มามาดิเพื่อนโอ้โห รีได้แค่นั้นจริงๆครับ ให้เพื่อนไปรับ wave ล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเล่นนะ ประคองตัว damage เราไว้ดีๆนะครับ เล่นตัวนี้นะ โอ้ยล้างสวยฮิวอยู่ เกือบตายครับ นี่ไง เข้ามาล้วงตายเอง damage อย่างจ๋านะครับ comp นี้ แวนเวท อิกกี้เวทก็แรงนะครับ ทั้งคู่เลยนะ ถ้าแบบเอา mage แรงๆมาจะจัดกว่านี้ มันจะล้วงยากมากเลยนะครับ เอาลงยากมากเลยนะ comp นี้ ถ้าเป็น comp ที่แบบ ซี ซี หนักๆ damage แรงๆนิดนึงนะครับ ก็ comp นี้ก็ได้นะครับ แวนก็มี stun นะ อิกกี้ก็มี skill ผลัก skill สองครับ แวนก็มีดาวกระจายสีทองนะ comp นี้ก็ไม่เลวนะครับ ล้วงยาก นิดนึงนะครับ ถ้าเข้ามาก็อาจโดนแบบ skill ulti แวนสวนเข้าไปได้นะ เหมาะเลยทีเดียว สกอร์ก็ค่อนข้างเดินเกมมาค่อนข้างดีนะครับ assist หกนะ แต่สกอร์เกมสูสีครับ โอ้โห โดนผลัก save แวน ฮิวทุกอย่างนะเพื่อน โอ้โห ฮิวไม่แรงพอว่ะ น่าจะตายครับ เขาน่าจะมีตัดเลือดนะ อืม ตันได้แล้ว โอ้โห ตายไหมเนี่ย โอ้โห ฉีมีตัดเลือดนะครับ เมื่อกี้คือฮิวไม่ขึ้นนะ ฮิวสุดๆแล้วนะครับ เมื่อกี้ ได้แค่นั้นจริงๆนะ โอ้โห โดนตัน เพื่อเพื่อน ฮิวอยู่ครับ ฮิวอยู่ โอเค ยิงฉีไป โอ้โห โคตรแรง นี่ไง โอ้โห ถ้าโดน ulti อิกกี้น่าจะร่วงนะเมื่อกี้ น่าจะเกือบตายครับ ถือว่าคีร่ายังเก็บงานได้อยู่นะ ฮิวฮิวช่วยเพื่อนมาก่อนครับ นี่ไงโดนนกจิกไป เปิด ulti ลาวิว อ้าว ลาวิวเดลด นี่ไง ชิง สวย ชิงโดนแพนด้าด้วยนะครับ เฮ้ย มาไล่สุดเกินเพื่อน สุดไป สุดไป เฮ้ยเฮ้ย มันจะสุดไป ฮิว ฮิว ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ เด้งเลือด เด้งเลือด โอ้โห มาตายครับ เราต้องวิ่งออกแล้วตอนนี้เรามีฮิวครับ ไม่ต้องกลัว โอเค สวยครับ ได้ไหมนะเพื่อน เอามันหน่อย เอามันหน่อย ฮิวอยู่ ฮิวอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัดเลือดเลยนะ ถึงอีกี้จะออกผมก็จะขึ้นนะครับ เพื่อให้แบบฮิวแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าตัดเลือดก็มี stat บวกพลังเวทตั้งสองร้อยเลยนะ ก็ออกมาค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับ Helen นะ แล้วก็รี mana ได้ด้วยนะ ได้ลด cooldown ด้วยนะครับ พอดีเลยลด cooldown ก็จะครบสี่สิบพอดีนะครับ เอามันได้ปะ โดนไคฟรีปะฮิว ออกไปจากเราสวย โดนฝัง เพื่อนไปโดนฝังด้วย เราเสียล้างไปแล้ว ได้ดาก็น่าจะขึ้นบ้านง่ายแล้วนะ คีปตัวเล็กมาแล้ว คีปถือปืน ดักครับดัก รอจังหวะนิดนึง ม้าไหวไหมนะเพื่อน เออ เปิดดนตรีรอรับม้าอยู่นะเนี่ย ม้าน่าจะเอาลิเลียทันนะเนี่ย สวย โอเค โอ้โห รับทันไหมเนี่ย โอ้โห รับไม่ทันครับ ไม่เป็นไร ต่อเลยแล้วกัน รับไม่ทัน สวยแวน ขายฟรี ขายฟรี เฮ้ย กดแช่แข็งหลบสวย โคตรตึง แวนแช่แข็งหลบลาวิวว่ะ โคตรตึงเลย สวยครับ ฮิว ฮิว สมแล้วที่เป็นแวนอดีตเม็ดส้มนะ โคตรตึงอ่ะ นี่ไง ตีป้อม ตีป้อม เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน อ่า เกมนี้ผมก็ได้เป็นที่สามนะครับ เอ็ม วี พี ก็ยกให้อิกกี้เขาไปนะเกมนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน